ขึ้นก็เห็นน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อเอกโพสต์ครับว่าแม่หน่อยไม่ค่อยสบายครับ แล้วไม่ค่อยสบายครับ อยู่นี่แล้วก็เจ็บแข้งเจ็บขาครับ แล้วอากาศหนาวๆแบบนั้นนะครับ ถ้าอยู่เฮือนมันก็อากาศอบอุ่น เพราะว่าแกอยู่ในห้องเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะ แม่น้อยบ่สบายเนาะค่ะพี่น้อง แม่น้อยแม่น้องอุ๋งอิ๋งบ่สบาย เมื่อวานนี่ก็ได้ไปพบหมออยู่ที่โรงพยาบาลเนาะค่ะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้มาโพสต์ให้กำลังใจแม่น้อยค่ะพี่น้อง พ่อๆแม่ๆ FC เห็นแล้วก็ต่างไปให้กำลังใจอย่างมากมายเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังได้ไปเห็นรูปที่พ่อเอกโพสต์ลงอีกเนาะค่ะ ที่เห็นอีหล่านั่งเฝ้าแม่อยู่ข้างเตียงค่ะพี่น้อง เห็นแววตาอีหล่าแล้วเนาะค่ะ พ่อๆแม่ๆ FC แฮงสะเทือนใจไปกับลูกสาวค่ะพี่น้อง เศร้าใจไปกับลูกสาวเลยค่ะ เห็นแววตาเศร้าๆของลูกเนาะค่ะ ปกติก็เห็นอีหล่าดื้อจนได้รับฉายาลิงน้อยค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้นั่งเศร้าเฝ้าแม่อยู่ข้างเตียงค่ะพี่น้อง พ่อๆแม่ๆเห็นแล้วก็อดเศร้าไปนำลูกบ่ได้ค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนที่ใกล้ชิดกับแม่น้อยเนาะค่ะ ใกล้ชิดกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งต่างได้ออกมาให้กำลังใจอย่างมากมายเลยค่ะพี่น้อง หนึ่งในนั้นก็คือซ้อนุชค่ะพี่น้อง ซ้อนุชเพิ่นก็ได้โพสต์ในเพจของเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องว่า หายไวๆเด้อแม่น้อย ห่วงใยเด้อจ้าค่ะ นี่ก็คือความห่วงใยจากซ้อนุชส่งถึงแม่น้อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ พ่อๆแม่ๆ FC หลายๆคนก็ได้ไปแสดงความห่วงใยใต้โพสต์โพสต์นี้คือกันค่ะพี่น้อง นอกจากนั้นคนใกล้ชิดอีกคนหนึ่งก็คือพ่อกานต์ชัยเนาะค่ะ เพิ่นก็เห็นรูปลูกสาวที่นั่งเฝ้าแม่อยู่ข้างเตียง เห็นแววตาของลูกสาวแล้วเนาะค่ะ พ่อกานต์ชัยก็อดบ่ได้คือกันค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ไปโพสต์ในเพจของเพิ่นคือกันค่ะพี่น้องว่า สาวน้อยในตาเศร้า อุ๋งอิ๋ง ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่หัวใจเธอใหญ่คับฟ้าจริงๆ ลูกสาวของแม่ที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างอันประเสริฐแท้ อภิชาตบุตรสุดประเสริฐ ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้ในเร็ววัน ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งถึงเธอและแม่ของเธอ เพื่อกลับมาสร้างความสุขและรอยยิ้ม เพราะยังมีพ่อๆแม่ๆ FC ที่รอหนูอยู่ การรอการกลับมาของหนูด้วยความรักเช่นกัน รัตนาพร สาวน้อยมหัศจรรย์คนเดียวในโลก แฮชแท็กหนึ่งเดียวในไทย แฮชแท็กแฟนคลับอุ๋งอิ๋งลิงน้อยสเตชันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือโพสต์ความห่วงใยถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ จากพ่อกานต์ชัย ซึ่งเป็นพ่อผู้หนึ่งที่ได้ดูแลอีหล่ามาตั้งแต่มื้อแรกจนถึงมื้อนี้คือกันเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นคนคนหนึ่งค่ะพี่น้อง ที่สนิทสนมกับครอบครัวของอีหล่าจนกลายเป็นเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันไปแล้วเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็คือความห่วงใยจากคนใกล้ชิดค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีหลายๆคนเนาะค่ะ ที่ได้แสดงความห่วงใยถึงแม่น้อยเทื่อนี้ค่ะพี่น้อง หนึ่งในนั้นอีกผู้หนึ่งนั่นก็คือพ่อช้างเนาะค่ะ พ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านที่ตอนนี้เพิ่นก็ได้เข้าไปสร้างหลายๆอย่างค่ะ สิ่งก่อสร้างหลายๆอย่างในบ้านแม่น้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ไปถ่ายคลิปค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ได้ส่งข่าวความเจ็บป่วยของแม่น้อยเที่ยวนี้ให้กับพ่อๆแม่ๆ FC ได้รับรู้กันคือกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันนิดนึงค่ะ
มื้อนี้มีรถมาจอดหลายครับ มีรถตู้เข้ามาจอดนะครับ เมื่อคืนก็เห็นน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกโพสต์ครับว่าแม่หน่อยไม่ค่อยสบายครับ แล้วบ่ค่อยสบายครับ อยู่นี่แล้วก็เจ็บแข้งเจ็บขาครับ แล้วอากาศหนาวๆแบบนั้นนะครับ ถ้าอยู่เฮือนมันก็อากาศอบอุ่น เพราะว่าแกอยู่ในห้องเนาะ พอไปข้างนอกก็จะไปหันมานี่ครับ ต้องแสดงหนังพร้อมครับ เราอาจจะไม่ค่อยได้พักครับ ได้ข่าวว่าลาวหายดีขึ้นแล้วครับ ออกมาแล้วครับ
แม่น้อยเองเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ในเพจของเพิ่นคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เพิ่นก็ได้มาโพสต์ขอบคุณทุกๆคนที่ได้ให้กำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า หมอให้ยาฆ่าเชื้อกับน้ำเกลือแล้ว อาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ก็ดีขึ้นบ้างแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้จากที่คลิปของพ่อสร้างก็น่าจะกลับมาอยู่บ้านแล้วค่ะ ตอนนี้อาการแม่น้อยก็จะดีขึ้นเนาะค่ะ แม่น้อยเพิ่นก็มีโรคประจำตัวของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ยิ่งเราบ่ได้หลับได้นอน บ่ได้พักผ่อนเต็มที่เนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นไปถ่ายหนังนำนะคะพี่น้อง ก็เลยจะเฮ็ดให้ร่างกายอ่อนแอ แล้วก็มาเจออากาศเปลี่ยนแปลงนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อากาศก็หนาวลงอย่างมากเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้เกิดการเจ็บป่วยเที่ยวนี้ขึ้นเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอให้แม่น้อยหายจากการเจ็บป่วย มีสุขภาพแข็งแรงเร็วๆนะคะ เพราะว่าแฟนๆก็รอเบิ่งหนังเรื่องหอบฝันอยู่ค่ะ ถ้าแม่น้อยสุขภาพแข็งแรงดีแล้ว หนังหอบฝันก็คือสิได้ทำการถ่ายทำต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อๆแม่ๆ FC ก็รอเบิ่งหนังเรื่องหอบฝันอยู่ค่ะ ส่วนในโพสต์ของซ้อนุชอีกโพสต์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้โพสต์คู่กับลูกสาวคนโตแล้วก็คนกลางนั่นก็คือ พี่อุ๋งอิ๋งกับพี่ลำเพลินเนาะค่ะพี่น้อง พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า พร้อมยัง อุณหภูมิจะต่ำลงอีก 10 องศา โอ้ เนี่ยขนาดนี้ก็หนาวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าต่ำลงอีก 10 องศานี่คาดว่าหลายๆคนนี่จะได้สมัครเข้าชมรมเดียวกันกับน้องวันใหม่ลูกสาวพ่อกานต์ชัยแน่ๆเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ แต่ว่าพ่อๆแม่ๆ FC หลายต่อหลายคนค่ะ ก็บ่ได้ไปโฟกัสที่อุณหภูมิที่จะลดลงค่ะพี่น้อง แต่ว่าไปโฟกัสที่ความฮักความแพงที่ซ้อนุชเพิ่นมีให้กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ หลายๆคนก็ไปแสดงความดีใจค่ะพี่น้อง ดีใจที่แม่นุชเพิ่นให้ความฮักความแพงกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ หลายๆคนก็บอกว่าเพิ่นก็ฮักของเพิ่นเนาะ ค่ะ แม่นเนาะค่ะพี่น้อง อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้ใจคักค่ะ ได้ใจพ่อโจ ได้ใจแม่นุชคักเนาะค่ะ พ่อโจพาเฮ็ด พ่อโจพาสู้ อีหล่าก็เฮ็ด อีหล่าก็สู้กับพ่อค่ะพี่น้อง มีแต่สิเฮ็ดให้พ่อแม่ร่ำรวยไปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้พ่อแม่หนักใจอีหยังเลยค่ะ ตอนพ่อยากกับหนังเรื่องคายอ้อ อีหล่าก็ดูแลวงแทนพ่อเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ล่ะคือลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเพิ่นเนาะค่ะ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อโจของแม่นุชค่ะ ลูกสาวพันล้านของแม่นุชค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้ทุกๆคนรักษาสุขภาพเนาะค่ะ อากาศเย็นลงจั่งซี้มันก็จะเฮ็ดให้เฮาเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็รักษาอุณหภูมิของเจ้าของให้อุ่นๆไว้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ กับพี่น้องก็จะไปทำการแสดงอยู่ที่งานงิ้วศาลเจ้าพ่อหนองหงส์ ตำบลโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ครับ อีกหน่อยเดียวก็ถึงแล้วครับ
แม่นเฮาเคยเข้าแม่นบ่
ฮะ
เฮาเคยมาหม้องนี้บ่
บ่เคยมาสระแก้วเด้มาแวะผ่านมานี่แหละ อีกหน่อยเดียวก็ถึงแล้วครับ ปตท. ละหานทราย แม่หน่อยก็ เมื่อคืนนี้ก็ให้น้ำเกลือมาสองกระปุกครับ อาการก็ดีขึ้น ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พี่น้องคอมเมนต์มาเมื่อวานนี้ครับ ให้กำลังใจ เมื่อวานนี้ก็ได้พักผ่อนมื้อหนึ่ง ให้น้ำเกลือแล้วก็นอนพักผ่อนเต็มๆมื้อหนึ่งครับ ก็ดีขึ้น